ก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะคุ้นเคยกับ อี ศูนย์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ ศูนย์ หก นะคะ ซึ่งตัว อี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ราคาถูกสุดของตัว Epson ค่ะ แล้วก็ขยับขึ้นมาจะเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ หก แล้วก็ในวันนี้นะคะตัว อี บี อี หนึ่งสอง ก็จะมาแทนตัว อี ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แต่สำหรับรุ่นที่ขยับขึ้นมา อี สองสี่ นั้นจะมาแทน เอ็กซ์ ศูนย์ หก ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาดู อี บี อี สองสี่ นะคะ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องค่ะ มีสายไฟค่ะ แล้วก็มีรีโมท มีฐานให้พร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็มีคู่มือนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว warranty นะคะ เวลาเราไปประกันนะคะ มีเครื่องมีปัญหาค่ะ เราสามารถใช้ตัวนี้ค่ะ
ตัว อี สองสี่ นะคะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะ เข้ากับฝ้าได้ดีนะคะ แล้วก็ช่องระบายอากาศจะอยู่ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเวลาเรานั่งประชุมนะคะ ความร้อนที่ออกมาจากตัวเครื่องไม่ให้โดนคนข้างๆนะคะ แล้วก็ปรับง่ายด้วยมือเดียวค่ะ แบบนี้ แล้วก็จะมีที่ปิดเลนค่ะ ป้องกันฝุ่นเข้า สามารถปรับด้วยมือเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะมีสไลด์ปรับสี่เหลี่ยมคางหมู สามารถกดที่ตัวเครื่องโดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่เมนู มีลำโพง มีช่องเปลี่ยนฟิลเตอร์อยู่ด้านข้าง สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยโดยไม่ต้องยกตัวเครื่องลงมา ถ้าในกรณีที่เราติดเครื่องไว้บนฝ้า หลอดภาพจะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนเองได้เลย หลอดภาพจะใช้เป็น แอล อี พี แอล พี เก้าเจ็ด ค่ะ สองพอร์ตนะคะ จะเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่ง คอมพิวเตอร์สอง ซึ่ง วี จี เอ จะรับภาพได้อย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีช่อง audio มาคู่กับช่องคอมพิวเตอร์หนึ่ง คอมพิวเตอร์สอง เพื่อที่จะฉายภาพและเสียงออกมาออกไปค่ะ
ก็จะมีช่องล็อกอยู่ด้านข้างนะคะ ซึ่งรูล็อกนะคะ เราสามารถใช้โซ่หรือว่าลวดสลิงนะคะ ที่ใช้ล็อกกับจักรยานอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถซื้อมาคล้องคล้องตรงนี้แล้วก็ล็อกกับตัวติดตั้งที่บนอยู่ข้างบนฝ้าเพดานค่ะ จะทำให้สะดวกในการล็อกค่ะ เราจะมาพูดถึงสเปคตัว อี สองสี่ กันนะคะ ตอนนี้นะคะความสว่างจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย แอนซี่ ลูเมนค่ะ แล้วก็ความละเอียดจะเป็น เอ็กซ์ จี เอ ค่ะ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็อัตราภาพสัดส่วนนะคะจะเป็น สี่ต่อสาม ค่ะ เราจะมาพูดถึงพอร์ตเชื่อมต่อของ อี สองสี่ กันนะคะ ซึ่งตัวรุ่นเครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็จะให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มา หนึ่ง พอร์ตค่ะ ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะสำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ามากับฉายภาพแล้วก็เสียงให้โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นพอร์ต วี จี เอ ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ให้มา สอง สอง พอร์ตนะคะ สอง พอร์ตจะเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่ง คอมพิวเตอร์สอง ซึ่ง วี จี เอ นะคะจะรับภาพได้อย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะรุ่นนี้ก็จะมีช่อง Audio มาคู่กับตัวช่องคอมพิวเตอร์หนึ่ง คอมพิวเตอร์สองค่ะ เพื่อที่จะฉายภาพแล้วก็เสียงออกไปค่ะ และนอกจากพอร์ต วี จี เอ in นะคะ ก็จะมี วี จี เอ out นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะให้ วี จี เอ out มา หนึ่ง ช่องนะคะ นอกจาก วี จี เอ out ก็จะมี Audio คู่มาด้วยค่ะ เพื่อให้เราสามารถนำภาพและก็เสียงออกจากโปรเจคเตอร์ไปฉายขึ้นคู่กับอีกเครื่องหนึ่งได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็จะมีช่อง ยู เอส บี B ค่ะ ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของทาง Epson นะคะ ช่องนี้นะคะก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เข้ามาในตัวเครื่องเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีพอร์ต อาร์ ซี เอ นะคะ ก็จะเป็นขาวเหลืองแดงที่เราคุ้นเคยกันในสมัยก่อนนะคะ รุ่นตัวในนี้นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เกือบทุกรูปแบบที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็สามารถใช้เครื่องนี้เชื่อมต่อได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูสเปครุ่นนี้ไปแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าระหว่าง อี หนึ่งสอง ที่เป็นรุ่นเล็กสุดนะคะ ถ้าขยับขึ้นมาเป็น อี สองสี่ เราจะได้เราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างกันนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นฝาปิดเลนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเราเวลาเราเคลื่อนย้ายนะคะ เพื่อป้องกันการขีดข่วนของเลนค่ะ แล้วก็ป้องกันฝุ่นนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราก็สามารถสไลด์ปิดตัวเลนไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นตัวปรับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ จะเป็นปรับที่ตัวเครื่องนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดเข้าไปในเมนูค่ะ ค่ะด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลำโพงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ลำโพงที่ดังขึ้นมาค่ะ จาก สอง วัตต์เป็น ห้า วัตต์ค่ะ ส่วนเรามาพูดถึงพอร์ตที่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะได้ วี จี เอ สอง พอร์ตค่ะ เป็น วี จี เอ in แล้วนอกจาก วี จี เอ in นะคะ ก็จะมี Audio in ค่ะ ที่มาคู่กันนะคะ ตรงคอมพิวเตอร์หนึ่ง คอมพิวเตอร์สองนะคะ ก็จะมาคู่กันเลยค่ะ Audio หนึ่ง Audio สอง ค่ะ แล้วก็มี วี จี เอ out ให้สำหรับเราฉายภาพออกจากตัวโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี Audio out ที่ก็มาคู่กันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพอร์ต อาร์ ซี เอ ค่ะ เป็นพอร์ตขาวเหลืองแดง เราจะสังเกตได้ว่า อี หนึ่งสอง จะให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มา สอง พอร์ตค่ะ ส่วนรุ่นนี้จะให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มา หนึ่ง พอร์ต ถ้าเราต้องการใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต เราก็อาจจะเลือกเป็นรุ่นนี้ แต่ถ้าเราใช้งานหลากหลายนะคะ เราก็จะอาจจะเลือกเป็นรุ่นนี้แทนค่ะ เมื่อเราพูดถึง อี สองสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาพูดถึง เอ็กซ์ ศูนย์หก กันบ้างนะคะ ซึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์หก ก็ยังมีขายอยู่ในปัจจุบันนะคะ แต่ถ้าเราเลือก อี สองสี่ เราสิ่งที่เราจะได้คือได้รุ่นใหม่กว่าค่ะ ได้พอร์ต วี จี เอ out ได้ลำโพงที่ดังขึ้น แต่ถ้าเราพูดถึง เอ็กซ์ ศูนย์หก สิ่งที่ได้เปรียบก็คือมันมีเลนส์ซูมค่ะ ซึ่งเลนส์ซูมเราอาจจะนึกถึงกล้องถ่ายภาพนะคะ เลนส์กล้อง ในส่วนที่เราวางเครื่องไว้บนโต๊ะ แล้วเราต้องการภาพที่เล็กแล้วก็ขยายใหญ่นะคะ เราสามารถปรับที่ตัวเลนส์ซูมค่ะ เราปรับภาพเล็กภาพใหญ่โดยที่เครื่องของเรานะคะ ไม่ต้องขยับค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการติดตั้งนะคะ ขึ้นไปบนฝ้าเพดาน ตัวเลนส์ซูมก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการติดตั้งค่ะ มีความยืดหยุ่นต่อการใช้งานก็คือ ถ้าเราติดตั้งแล้วเราไปเราไปเจอสิ่งกีดขวางหลอดไฟ เราก็สามารถปรับเลนส์ซูม เพื่อให้ จุดตำแหน่งที่เราติดตั้งนะคะ มันจะได้ง่ายสะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีเครื่องเดิม ตำแหน่งเดิม เราสามารถใช้เครื่องนี้ ติดตั้งขึ้นไปนะคะ เราก็จะง่ายต่อการติดตั้งค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องหาตำแหน่งใหม่ เพราะว่าตัวเลนส์ซูมก็สามารถช่วยให้เรายืดหยุ่นต่อการติดตั้งได้ทีเดียวเลยค่ะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นหน้าจอนี้นะคะ หน้าจอนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอ home ของตัวเครื่องค่ะ หน้าจอ home นะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆของในตัวเครื่องค่ะ อันนี้นะคะเราจะเลือกการฉายภาพจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ เราก็กด Enter เข้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นต่อจากโน้ตบุ๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test วิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเสียงของตัวเครื่องนะคะ มีลำโพง ห้า วัตต์นะคะ ถ้าเปิดในห้องประชุม มันก็สามารถรองรับได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีเสียงที่ดังมากๆค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เนื่องจากไม่มีเลนส์ซูมมาในตัวเครื่องนะคะ ในการที่เราต้องการภาพขนาดเล็ก เราก็ต้องขยับที่ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ค่ะ ถ้าเราขยับเครื่องเข้าไปใกล้จอนะคะ เราก็ได้ภาพขนาดเล็ก ถ้าเราขยับเครื่องออกมา เราก็จะได้ภาพขนาดใหญ่ แล้วก็ถ้าสมมุติกรณีที่เราไม่สามารถวางเครื่องตรงได้ เครื่องเอียงนะคะ เราก็จะสามารถปรับที่สี่เหลี่ยมคางหมูที่สามารถปรับที่ตัวเครื่องได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดึงภาพให้มันภาพตรงขึ้นค่ะ ซึ่งก็เหมาะสมสำหรับการใช้งานในกรณีที่เราประชุม แล้วเราไม่สามารถวางบนโต๊ะที่ตรงได้นะคะ นอกจากตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมต่ออีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นพอร์ต วี จี เอ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เชื่อมต่อเป็นตัว Visual นะคะ เป็นพอร์ต วี จี เอ เข้ามาในตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดที่ตัว Source Search นะคะ นี่นะคะเราก็จะเห็นภาพจาก วี จี เอ เข้ามาในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ฉายออกไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าการฉายภาพจากตัวเครื่องจากเครื่อง visual มาโปรเจคเตอร์นะคะ ภาพก็คมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งก็เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่อยู่ในห้องเรียนสำหรับการเรียนการสอนของคุณครู เดี๋ยวเราจะลองปรับภาพเป็น Full เอช ดี นะคะ เราจะดูว่าโปรเจคเตอร์สามารถฉายภาพได้ไหมนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราปรับภาพเป็น Full เอช ดี นะคะ ตัวโปรเจคเตอร์ก็จะทำการขอบบนขอบล่าง แล้วก็ฉายภาพตัว Full เอช ดี ออกไปทางหน้าจอให้เราได้เห็นกันค่ะ ในตัวฝาปิดด้านหน้านะคะ นอกจากว่าปิดป้องกันฝุ่นและการขีดข่วนของเลนส์แล้วนะคะ เมื่อเราปิดเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นได้ว่าภาพและเสียงของตัวที่เราทำงานอยู่นะคะ มันก็จะปิดการทำงานไปด้วยค่ะ อายุหลอดของการใช้งานของตัวเครื่องนี้นะคะ โหมดปกติอยู่ที่ หกพัน ชั่วโมง ส่วนโหมด Eco หรือโหมดประหยัดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราได้รับชมการฉายภาพของรุ่นนี้ไปแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงข้อดีของตัวรุ่นนี้กันค่ะ ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ก็คือมีพอร์ตหลากหลายให้เราเลือกใช้งานกันค่ะ เช่นพอร์ต วี จี เอ นะคะ ซึ่งอาจจะจำเป็นกับอุปกรณ์รุ่นเดิม เช่นเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็ตัว Visualizer หรือที่เรียกกันว่าเครื่องฉายภาพสามมิติ ที่เราจะใช้ในห้องเรียนในโรงเรียนต่างๆนะคะ เราจะมาพูดถึงข้อสังเกตของตัวนี้นะคะ เราจะพูดถึงการส่งภาพออกผ่านตัว Monitor Out นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องจะ ระบุมาเลยนะคะว่าเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเท่านั้นค่ะ ถ้าเรานำภาพเข้าคอมพิวเตอร์สอง เราก็ไม่สามารถที่จะให้ภาพในคอมพิวเตอร์สองไปออก Monitor Out ได้นะคะ ตัวเครื่องจะเลือกเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เรานำภาพเสียงเข้าไป เราต้องการให้ออกไปที่ Monitor Out ก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าเครื่องไม่รองรับการแปลงสัญญาณจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องรุ่นนี้ไม่มีเลนส์ซูมมาค่ะ เมื่อเราจะพูดถึงนะคะว่ารุ่นนี้เหมาะกับใครมากที่สุดนะคะ ทางเราแนะนำว่าเหมาะกับคนที่มีอุปกรณ์รุ่นเดิมค่ะ เช่นห้องเรียนนะคะที่มีเครื่องฉายภาพสามมิติรุ่นเก่าค่ะ เครื่องนี้ก็จะสามารถนำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เรามีและพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็คนที่ต้องการเอาภาพ วี จี เอ ไปยังอุปกรณ์อื่นๆนะคะ รุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามีพอร์ตให้เลือกใช้งานหลากหลายค่ะ แล้วคนที่ต้องการเคลื่อนย้ายเครื่องบ่อยๆนะคะ ตัวนี้มีฝาปิดเลนส์ซึ่งป้องกันการขีดข่วนของเลนส์ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีประเด็นเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถเลือกเป็น อี หนึ่งสอง ได้ค่ะ เพราะราคาก็จะประหยัดกว่า แต่ถ้าเราจะเลือกเป็นการใช้งานที่อยากได้เพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะเลือกเป็น เอ็กซ์ ศูนย์หก ค่ะ ที่มีความสว่างเท่ากัน แล้วก็มีราคาใกล้เคียงกับรุ่นนี้ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ตัว เอ็กซ์ ศูนย์หก ค่ะ ได้เลนส์ซูมมา รวมถึงตัว เอ็กซ์ ศูนย์หก มี วี จี เอ in ให้เราพร้อมใช้งานแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็อุ่นใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตัว Epson นะคะ มีประกันให้มาถึง สอง ปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทาง Office Link ของเรานะคะ มีจำหน่ายทั้ง สาม รุ่นเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบหรือถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็กดติดตามคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยค่ะ